สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากรายการคอมทูออนทัวร์นะครับ ผมนายพัชยาพิยสกุลครับ
ครับผมปรเมศเจริญ
ขณะนี้พวกเราอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าวัดแจ้งนะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราจะไปทำอะไรเดี๋ยวตามพวกเรามาดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ชั้น 2 ของยอดพระปรางนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูประติมากรรมที่ติดอยู่ภายในนี้กันเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่ที่ชั้น3ครับของยอดพระปรางครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูจุดสูงสุดของยอดพระปรางกันครับ จะอยู่ทางด้านบนนู้นนะครับ
องค์พระปรางค์ ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ลักษณะรูปทรงและส่วนประกอบของพระปรางค์สร้างได้สัดส่วนสวยงาม สูง 81 เมตร รอบฐาน 234 เมตร ประกอบด้วยปรางค์เล็กล้อมอยู่สี่ทิศ จากยอดพระปรางค์ลงไปหาฐาน มีสิ่งต่างๆ ตามลำดับคือ 1 พระมหามงกุฎ 2 นพคุณ หรือลำภูขัน 3 พระนารายณ์แบก 4 พญาครุฑแบก
ครับตอนนี้พวกเราสองคนก็อยู่ที่จุดสำคัญของรายการของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นพระแท่นพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ ก็สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2310 นะครับ ก็จะเป็นพระแท่นไม้สักทองนะครับ
ใช่ครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาสนใจกันมากนะครับ แล้วก็จะมี เข้ามาเสริมดวงลอด ใต้ไม้แท่นนะครับผมแล้วก็เราจะมาลอดกันเลยนะครับ
นิ ปานวัตถุนิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
นี่คือพระวิหารของวัดอรุณนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ
ครับผมนี่ก็คือยักษ์วัดแจ้งนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ก็ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่นะครับ ก็ดูทางด้านนี้ได้เลยครับ ครับสุดท้ายนี้พวกผมสองคนก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยนะครับ ในโครงการผลิตสื่อโทรทัศน์นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่สตาฟนะครับ ที่มาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราสองคนนะครับและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์สุเมธใจเย็นนะครับ ที่ชวนพวกเราสองคนมาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ พวกเรา
รายการ
คอมทุรายการคอมทุออนทัวร์นะครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก